อาจารย์เป็นคนสุพรรณ
ใช่
เป็นคนสุพรรณแล้วก็บวชอยู่ที่นั่น
ครับ บวชที่นั่นเลย
ผมถามหน่อยพระอาจารย์คิดยังไงถึงบวชอ่ะตอนนั้นน่ะ
ก็ 20 ปีบวชให้พ่อให้แม่
ออกครบอายุครบบวช
ครบอายุครบบวช
เออ
บวชให้พ่อให้แม่
อ่าฮะ
และถามว่าบางคนก็ถามว่าเอาแล้วอาจารย์ไม่คิด
เออตอนนั้นคิด
คิดสึก
เออ
ขึ้นไปหาหลวงพ่อสามหลวงพ่ออุปัชฌาย์สามเที่ยว
อ่าฮะ
เที่ยวแรกไม่ได้เลิกฝนตก
ครับครับ
หลวงพ่อก็ไล่ลงออก
อ่าฮะ
รอบสามคุยมืด
เออ
มืดพอมืดเสร็จ หลวงพ่อยุงกัดไล่ลงจากกุฏิอีก
เออ อ่า
พอรอบต่อไปหลวงพ่อไม่สบาย
อ่าฮะ
จบ
จบ
พอหลังจากนั้นพอพรรษาสี่ผมเลยออกเที่ยวเลยเที่ยวคือออกตามป่าปริวาสออกธุดงค์ออกไปเลย
อืม อืมคือรู้ตัวเองแล้วว่าคงไม่ได้สึกแน่
ก็คือออกเที่ยวเลย
เที่ยวเลยไปธุดงค์ไปอะไรเลยเพราะว่า
เที่ยวไปใช่ออกเที่ยวไปธุดงค์ไปนู่นไปนี่ไปอะไรพอถึงเข้าพรรษารู้ว่าสงกรานต์ถึงกลับมาเที่ยวหนึ่งกลับมาอยู่วัดที่ประจำ
เออ เออ อ๋อ อ่าฮะ
ก็ไปอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ4 ปี 5 ปีอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็มาอยู่แล้วก็มานี่พอมาอยู่นี่ก็คือรู้จักกับพระด้วยกันแล้วก็มาอยู่นี่แล้วโยมก็เหมือนช่วงจังหวะที่ว่าทางนี้เปลี่ยน
อืมอืม ครับ
ก็ขอดึงให้เรามาเป็นแทนพอมาเป็นแล้วก็เป็น
อ๋อ
พอเป็นในตอนแรกๆเราก็ยังคิดว่าจะทำอะไรเราจะได้ไหมทำได้ไหมเพราะอายุช่วงนั้นผมอายุแค่26
อืมอืม อืมอืม
อายุน้อยมาก
อายุน้อยมากเป็นเจ้าวาดเนี่ยนะ
26เนี่ยครับ
เขาเป็นรักษาการก่อนไหมหรือเป็นเจ้าวาดเลย
เป็นรักษาการแค่เดือนเดียวเดือนกว่าๆไม่เกินเดือนมันเป็นจังหวะที่ต้องเปลี่ยน
อ๋อ อ่าฮะ
ต้องให้ด้านเป็น
อ่าฮะ
แล้วผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยโยม
ครับ
เงินหาเงินไม่เป็น
อืม
บอกบุญไม่เป็น
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม
คือไม่เป็นอะไรเลยอ่ะบัญชีทำไม่เป็น
อ๋อ อ่าฮะ
บริหารทำคือทำไม่เป็นอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่เคยผ่านคือถ้าบางรูปเนี่ยเขาเคยผ่านจากเลขา
ครับ
ขึ้นมาจนมาได้คือผมไม่เป็นอะไรเลยแล้วมาเป็น
ครับ อืม
ฝึกทุกอย่าง
อืม
พอฝึกฝึกฝึกก็ผ่านผ่านผ่านเอาฝึกนู่นเอาโดนนี่โดนนั่นโอ้แรงกดดันมันเยอะโยมสมัยก่อนนะ
กดดันเยอะ
กดดันเยอะผมมาอยู่เนี่ยกดดันเยอะ
เออฮะฮะ ครับ
แม้กระทั่งเราทำพัฒนาเพราะอายุเราน้อยเนี่ย
อืม
การกดดันก็เยอะว่าจะทำสำเร็จไหมการดูถูกนะมันมีนะ
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
การดูถูกแล้วผมมาเนี่ยทอดกฐินทอดพระป่าเนี่ยเราก็โดนดูถูกมา
อืม อ่าฮะ
เราก็เอาได้ตัวจุดดูถูกนั่นแหละมันเป็นแรงผลักดันเรา
อืม
ก็เอาทำนี่ทำหอสวดมนต์จะเสร็จไหมอะไรไหม
อืม
ผมก็ทำ
อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อยทำให้เขาเห็น
อืม
ทำให้เห็นไม่ได้พูดให้เห็นเราทำให้เห็น
อืม อืม
ทำไปเรื่อยหาไปเรื่อย
ไม่แล้วตอนนั้นเนี่ยพระอาจารย์คิดไหมว่าพระอาจารย์จะไปร่ำเรียนจนมีวิชาด้าน
มัน
เขียนยันต์ด้านอะไรต่อมีอะไร
มีพื้นฐานมาแล้ว
มีพื้นฐานมาแล้ว
ใช่
พื้นฐานมายังไงฮะครอบครัวเรา
ผมเรียนพื้น ไม่ผมมีพื้นฐานคือเราชอบ
อ๋อ
แล้วเรียนตั้งแต่เป็นฆราวาส
อ๋อพระอาจารย์ไม่ได้เรียนตอนเป็นพระ
ใช่ผมเรียนตั้งแต่เป็นฆราวาสมาแล้วส่วนหนึ่งและเราก็ประกอบคือประมาณ10
อ๋อฮะ
17 18เนี่ย
อ่า
17 18 19เนี่ยผมเรียนมาแล้ว
อ่าฮะ
ผมเรียนกับหลวงพ่อที่สระบุรีหลวงพ่อเป่าแกเก่งด้วยสีพึ่งเรื่องลงนะ
อ่า อ่าฮะ
ผมเนี่ยทำงานก็เป็นงานทำงานอยู่กรุงเทพแถวห้วยขวางแถวอะไรนะ
อ่า อ่าฮะ
ผมก็บางทีเดือนอาทิตย์หนึ่งผมก็ขับรถสมัยก่อนนั่งรถทัวร์ไปลงพระบาทหลวงพ่อแกอยู่นู้นพระบาทสระบุรี
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ไปนอนอยู่กับแกบ้างหรือไม่ก็ไปเช้าเย็นกลับบางทีก็ไปพอนานๆไปพอปีสองปีสาม
ครับ
มีมอเตอร์ไซค์ขับ
อืม
ก็มอเตอร์ไซค์โยมจากกรุงเทพไปพระบาทเนี่ยห่างพ่อเนี่ย เรียนอยู่อ่ะ
อืม
เรียนอยู่กับหลวงพ่อ
อืม
พอเรียนเสร็จแล้วก็เราพอเรียนเสร็จก็ มีพื้นฐานเรื่องกรรมฐาน เรื่องการลงนู่นทำนี่ทำสีพึ่ง
อืม ครับ
จนหลวงพ่อแกให้ไว้วางใจเราพอนั่นอยู่กับแกมา3 ปี 4 ปีแล้วก็มาบวช
อืม อืมอ๋อ ครับ
พอ
อ๋อ
มาบวชเนี่ยก็เลยเริ่ม ไอ้พรรษาแรกพรรษา2 3เนี่ยยังไม่เท่าไหร่พอพรรษา4ก็เริ่มเรียนกับพวกฆราวาส
อืม อืม
ตายเต้าจากฆราวาสมาเรียนการรักษาเรียนคาถานิดหน่อยนิดหน่อยจนมา
อ่าฮะ อ่า อ๋อ
แล้วพอ4 5พวกนี้ก็เลยเริ่มตามครูบาอาจารย์คนนู้นตรงนี้
อืม ผมดูผมผ่านนะไป หา เกจินะหาฆราวาสอะไรต่างๆที่เขาสนใจเรื่องอักขระยันต์เนี่ยผมสังเกตเขาจะมีรอยสักบนตัวผมดูพระอาจารย์สนใจเรื่องการสักยันต์ สนใจเรื่องไปดูเรื่องการสักยันต์เรื่องอักขระยันต์ของเขาทำไมอาจารย์ไม่มีตามร่างกายไม่มี
มี
อักขระยันต์
ถามก็มีนะโยมแต่ก็มีน้อย
มีเหรอฮะ มีน้อย
มีน้อยผมจะสักแค่ปีละครั้ง
เออ อ๋อ
ปีหนึ่งก็สักครั้งคิดถามว่าสักทำไมโยมสักบางทีเราถือเคล็ดไว้ฟาดเคราะห์
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ฟาดเคราะห์ไป
อ๋อ
โยมจะไปเลือกตกยางออกอย่างอื่น
อืม
มันเสียเวลาโยม
ครับ
ไปสักมัน
อ๋อ
ได้จิ้มเลือดออกฟาดเคราะห์ปีนี้ฟาดเคราะห์ได้ของไปจบ
อ๋อ
ลดอุบัติเหตุ
อ๋ออย่างนั้นเหรอฮะ
ผมคิดอย่างนั้นไง แล้วก็มีและจะคือเราจะสักหรือมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราแต่ผมสักคือเราสักไม่เลอะ
อ๋อนะ เออ อ๋อ
เราจะสักไว้เพราะว่าเราก็สักไว้คือไม่ให้มันเลอะ
นะ อืม
ไม่ว่าเอาเต็มตัวเลยไม่เอา
อ๋อ
ก็จะมีข้างลุงข้างหลังก็จะไม่เยอะหรอกครับ
อ๋อเป็น อ๋อฮะฮะก็ไม่มีด้านนอกให้เห็นแต่ว่าถามว่ามีสักไหมมี
ไม่ มี
อ๋อ นะฮะเพราะว่าผมมาผมเอ๊ะผมไม่เห็นแต่ว่าพระอาจารย์สนใจเรื่องอักขระยันต์ค่อนข้างมากทีเดียวแล้วเก่งอักขระยันต์แล้วข้อสำคัญเขียนสวยด้วยพระอาจารย์ฝึกไหม
ครับ ฝึกครับ มันก็ฝึกดูหลายๆคนว่าเขาเขียนยังไงเราก็มาประยุกต์ของเรา
การเขียนสวยเนี่ยการฝึกกับพรสวรรค์พระอาจารย์ได้พรสวรรค์หรือว่าฝึก
มันก็บวกกัน
บวกกัน
ใช่เพราะว่าจริงๆผมเป็นการผมเนี่ยเรียนมาเพราะว่าเราสนใจเรียนมาจากหนังสือไม่ได้เรียนจากครูบาอาจารย์
อ๋อ อ่าฮะ
จำมาจากหนังสือ พอจำมาแล้วพออนาคตเมื่อมันบวชอะโยมมันเหมือนเมื่อมีคนเรามีพรสวรรค์นะ
อ๋อ ครับ
มันก็เลยเหมือนเรามันเกิดขึ้นมาเองพอมันเกิดขึ้นมาเองเมื่อมองเรามันก็สามารถอ่านไปได้ออกไปได้
อืม อืมฮึ
นะก็คือมันก็ไปได้วันนี้การเขียนเราก็มาการวางรูปแบบการวางอะไรก็คือนี้มันก็เหมือนเรามีพรสวรรค์ในการวางการวาดรูปอะนะ
อืม อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ก็มาใส่มาใช้กัน
โอ้เพราะผมดูคนสมัยก่อนเนี่ยความสนใจในเรื่องอักขระยันต์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะ
ครับ
พวกคาถาอักขระยันต์ชาวต่างประเทศที่เข้ามาสนใจตอนนั้นมันน้อยมาก
น้อย
แต่ปัจจุบันเนี่ยเยอะขึ้น
เยอะ
คนมาก็อยากจะมานะขอคาถาอยากจะมาขอเรื่องยันต์เรื่องอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นเลยฮะ
มันก็เป็นค่านี่คือมันเป็นงานศิลปะไปแล้วทุกวันนี้คืองานศิลปะ
โอ้เห็นว่าโลกพัฒนาไปเนี่ยความเชื่อเรื่องพวกนี้มันน่าจะน้อยลงแต่มันกลับเยอะมากขึ้น
ใช่ เยอะเยอะ
อ่าฮะ
มันเยอะมากทุกวันนี้สังคมเยอะมากมากมากที่สุดมันจะเปลี่ยนไงสมัยก่อนผู้ชายเป็นคนมากที่สุด
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ทุกวันนี้ผู้หญิงมามากที่สุด
มามากที่สุด
ถามว่ามากวัดจากค่าอะไรวัดจากการสักยันต์
โอ้ฮะโอ้มีผู้หญิง
ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
โอ้
ทุกวันเนี้ย
ทุกวันเนี้ย
โยมเราไม่ได้ทะลึ่งนะลองเปิดถ้าผู้หญิงเปิดเสื้อข้างหลังดูผู้หญิงนี่เผลอเต็มหลัง
อ๋อ
กับผู้ชายไม่มีเลยเพราะว่าผู้หญิงไม่คือทุกวันนี้ผู้หญิงกล้ามากกว่าผู้ชาย
เออทำไมเป็น กล้ามากกว่าผู้ชาย
ใช่
แล้วส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้อาจารย์ศักดิ์ก็เยอะนะ
เยอะ
อาจารย์ศักดิ์เยอะที่เป็นฆราวาส
ใช่
แล้วก็อายุเริ่มน้อยลงเรื่อย
ก็อายุแค่ก็คือตอนนี้10 กว่าๆก็เริ่มเป็นกันหมดแล้ว
ๆเริ่มสักเป็นแล้ว
เริ่มสักเป็นกันหมดแล้ว
โอ้ฮะฮะ
วิวัฒนาการมันขึ้นได้ง่ายไง
อ่าฮะฮะ
มันได้ง่าย
ฮะฮะอย่างของพระอาจารย์เนี่ยก็มีลูกศิษย์ที่เป็นช่างสักอยู่ด้วย
ครับ
นะพอสักเสร็จแต่พระอาจารย์ไม่ได้สักให้
ไม่ไม่ไม่
นะพระอาจารย์ไม่ได้สักให้
ไม่สัก
นะแต่ว่าเขาสักมา
ใช่
แล้วพระอาจารย์มากำกับให้
ใช่
นะกำกับพระอาจารย์ต้องกำกับด้วยอะไรพระอาจารย์
ก็คือต้องดูในเหตุปัจจัยในนั้นถ้าเป็นรูปเป็นสัตว์เป็นอะไรเราก็เรียกด้วยอาการเรียกอาการเรียกขันธ์เรียกนามเหมือนเราเสกวัตถุมงคลนั่นแหละครับ
อ๋อ
แต่เรากำหนดลงให้อยู่ในหนังผิวหนังเรา
อ่าฮะ
อย่างยันพวกนี้เราต้องเรียกสูตรเรียกนามเรียกยัน
อืม อ่าฮะ
เราก็ต้องดูเรียกอักขระเรียกยันแต่ว่าพวกนี้เราก็ต้องเรียกอย่างเราสักเสือเราก็ต้องปลุกเสือก่อนเสือให้มีตัวมีตนมีรูปมีร่างแล้วเรียกนามเสือเข้าไปพอมีเรียกนามเสือเสร็จก็ใส่หัวใจเสือแล้วคราวนี้เมื่อใส่หัวใจเสือก็ปลุกคาถาที่เกี่ยวกับเสือ
อ่าฮะ อ๋อ อื
แล้วคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าพอปลุกคาถาเกี่ยวกับเสือเสร็จปั๊บ
ม
จะปลุกไปในทางไหนอ่ะ
ครับ
จะให้เสือมีโชคลาภเงินทอง
อืม อืม
ก็ใส่เข้าไปให้แคล้วคลาดปลอดภัยก็ใส่เข้าไปมันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่จะคิดพิจารณาตามนั้น
อืม อืม อืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับลายสักยันต์ตัวนั้น